วันนี้ครับเรามีลูกค้าท่านพิเศษอีกหนึ่งท่านครับซึ่งมีความประสงค์ครับอยากจะอัปเกรดและติดตั้งระบบเครื่องเสียงกับทางเราครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ บางกะปิครับวันนี้ครับลูกค้าท่านนี้ครับได้ออกรถใหม่ล่าสุดนะครับจากทางค่าย Isuzu นั่นคือเจ้า Isuzu MU-X นั่นเองครับ คันนี้ครับเพิ่งส่งตรงนะครับจากทางโชว์รูมเลยนะครับมาที่ Overhorn Sound เราวันนี้เมื่อเช้านะครับแล้วก็เราจะมีการติดตั้งเรื่องของระบบเครื่องเสียงครับเน้นในเรื่องของคุณภาพเสียงรายละเอียดเสียงครับและการเก็บเสียงที่ครบนะครับตอบโจทย์สำหรับรถ Isuzu MU-X คันนี้ครับซึ่งอุปกรณ์ที่เราจะใช้นั้นนะครับจะมีอะไรบ้างน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยรถเลยครับ
We marvelous
Isuzu MU-X คันนี้ครับเรามีการวางระบบแล้วก็มีการวางแผนในการติดตั้งดังนี้นะครับคันนี้ครับก่อนที่เราจะติดตั้งอุปกรณ์ชุดใหม่เข้าไปครับก็มีการเสริมเรื่องของอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปด้วยครับที่บริเวณตัวถังของตัวรถครับแต่คันนี้ครับมีความพิเศษและจัดเต็มมากๆเลยครับตรงที่เขามีการเสริมครับอุปกรณ์ซับเสียงครับที่บริเวณพื้นเพดานประตูรถและฝาท้ายครับครบทุกส่วนภายในของตัวรถเลยนะครับเพื่อเพิ่มนะครับประสิทธิภาพในการเก็บเสียงครับลดเสียงรบกวนจากภายนอกให้ดีมากยิ่งขึ้นและเหมาะกับการฟังเพลงที่มีรายละเอียดเสียงที่สูงด้วยนะครับต่อมาครับคันนี้ครับก็จะมีการ wiring ระบบสายตามมาในขั้นตอนที่2ครับและขั้นตอนที่3ก็จะเป็นการติดตั้งครับอุปกรณ์เซตใหม่เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันเลยนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในการติดตั้งนั้นมีอะไรบ้างครับเริ่มต้นครับคันนี้ครับจัดเต็มครับเรื่องของรายละเอียดเสียงครับเน้นจัดเซตครับเป็นระบบ Hi-Res Audio นะครับของทางแบรนด์ Alpine One Band นั่นเองครับ คันนี้ครับเริ่มต้นด้วยนะครับมีการติดตั้งครับอย่างแรกเลยครับอุปกรณ์ครับ ชุดลำโพง Hi-Res ครับ Alpine นะครับมาในรุ่นของ HDZ 65CS นั่นเองครับชุดลำโพงเซตนี้ครับเป็นชุดลำโพงรุ่นรองท็อปแล้วนะครับจากรุ่น K1 ครับนั่นคือเจ้า Alpine Status นั่นเองครับชุดลำโพงเซตนี้ครับมีความพิเศษตรงที่เขาใช้วัสดุเกรดระดับท็อปของทาง Alpine ครับและในเรื่องของ Hi-Res เองครับก็ตอบโจทย์เรื่องของการฟังเพลงที่มีความละเอียดสูงๆได้นั่นเองครับชุดลำโพงครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ชุดลำโพงครับประกอบไปด้วยครับลำโพงวูฟเฟอร์ครับขนาดไซส์6นิ้วครึ่งครับ tweeter ครับขนาด1นิ้วเห็นไหมครับว่าวัสดุต่างๆที่เขาใช้นะครับมีความพิเศษครับและก็ให้ในเรื่องของการตอบโจทย์ Hi-Res ครับ ตอบสนองเรื่องของความละเอียดสูงได้เป็นอย่างดีครับ และนอกจากการใช้แล้วครับลำโพงชุดหน้าชุดหลังครับที่เป็นแบบเดียวกันแล้วครับได้คุณภาพเสียงที่ดีครับคันนี้เดี๋ยวเราจะมีการติดตั้งเจ้าตัว Top Panel ด้วยครับเพื่อปรับมุมองศาครับทำให้ผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยได้ยินรายละเอียดเสียงที่ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นครับและอย่างที่2ครับนอกจากได้ชุดลำโพงที่ดีแล้วนะครับแน่นอนครับลำโพงเซตนี้ครับต้องการกำลังขับที่สูงครับถึง100 วัตต์เลยทีเดียวครับเพราะฉะนั้นก็มีการเสริมด้วยเจ้า Amplifier เข้าไปด้วยครับ Amp 4 Channel ครับ RA 60F นั่นเองครับ แอมป์ 4 Channel ที่สามารถขับตัวชุดลำโพงเซตนี้ได้อย่างลงตัวเลยนะครับ และนอกจากมี Power Amp แล้วครับ ยังมีตัวปรับแต่งเสียง EQ นะครับ เจ้า Alpine ครับ R600 นั่นเองครับ processor ที่มีความชาญฉลาดนะครับ ช่วยในเรื่องของการปรับจูนเสียงได้อย่างละเอียดครับ มาพร้อมกับฟังก์ชัน Bluetooth Crossover Parameter EQ และ Time Delay นั่นเองครับ และยังไม่หมดนะครับ คันนี้ก็ยังมีการเสริมด้วยครับ เจ้าตัวนี้เลยครับ ชุดรีโมทของทาง DSP นั่นเองครับ ตัวรีโมทตัวนี้ครับจะทำหน้าที่ในการเลือก channel เสียงครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวแจ๊ส ร็อก R&B ครับได้อย่างครบถ้วนครับ และเมื่ออุปกรณ์ทั้งหมดต่างๆเหล่านี้ครับถูกติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะพาคุณผู้ชมครับมาดูในเรื่องของการฟังเสียงครับ ว่าเสียงที่ได้นั้นจะดีแค่ไหนครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการติดตั้งกันก่อนครับ ไปเลยครับ
We marvelous, dude. I was so money orientated, initiated as a thug, feeling for wicked adventures, ambitious as I was. Picture a nigga on the verge of living insane. I sold my soul for a chance to kick it and bang. Now tell me if I'm wrong, but saying fuck the world got you deeper in my songs. Drink it till I earl, spending money till it's gone. It's the good life, baby. Niggas got it going on. Now maybe if I died and came back, wouldn't have the same crack addicted to the game. So obviously we can't.
คุณผู้ชมครับขั้นตอนแรกนะครับก่อนที่เราจะติดตั้งระบบเครื่องเสียงครับผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ครับว่าเราจะมีการเสริมด้วยอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปด้วยครับที่บริเวณตัวถังครับซึ่งคันนี้ครับก็จัดเต็มมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าในขั้นตอนในการติดตั้งอุปกรณ์ซับเสียงนั้นมีอะไรบ้างครับเริ่มต้นนะครับในเรื่องของการแดมนะครับเรามีการเสริมด้วยวัสดุซับเสียงที่บริเวณเพดานครับตัวนี้ครับช่วยในเรื่องของการลดเสียงรบกวนเสียงลมที่จะเข้ามาจากทางด้านบนนะครับและยังลดในเรื่องของเสียงเม็ดฝนครับที่จะมากระทบกับหลังคาของเราในช่วงหน้าฝนแล้วด้วยนะครับในการติดตั้งนะครับเราใช้แผ่นซับเสียงครับแดมให้เต็มบานนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเก็บเสียงด้านบนให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ต่อไปครับบริเวณพื้นครับพื้นเองครับก็เป็นส่วนที่สำคัญครับคันนี้เราก็มีการติดตั้งครับแดมซับเสียงด้วยนะครับที่บริเวณพื้นครับจะสังเกตว่านอกจากการที่แดมที่พื้นแล้วนะครับจุดที่สำคัญต่างๆครับซุ้มล้อครับ เห็นไหมฮะซุ้มล้อพวกนี้ครับเราก็เสริมด้วยอุปกรณ์ซับเสียงเข้าไปครับขึ้นไปจนถึงด้านข้างเลยนะครับเพื่อทำให้ครับลดเสียงที่บริเวณซุ้มล้อที่จะเข้ามาในห้องโดยสารครับให้รถ นั้นเงียบมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราขับขี่ครับและส่วนที่สำคัญส่วนสุดท้ายนะครับที่เกี่ยวเนื่องกับระบบเครื่องเสียงครับของเราเรามีการแดมซับเสียงไว้ที่บริเวณชั้นด้านในของแผงประตูรถด้วยนะครับ ในการติดตั้งครับเห็นไหมครับว่าเริ่มต้นนะครับเราแดมชั้นนอกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีการแดมชั้นในอีกหนึ่งชั้นนะครับก่อนที่จะติดตั้งลำโพงเข้าไปครับเท่ากับว่ารถคันนี้ครับมีการแดมประตูถึง2ชั้นด้วยกันนะครับ และเดี๋ยวต่อไปครับผมจะพาคุณผู้ชมครับมาดูหลังจากที่เรามีการแดมชั้นนอกและติดตั้งชุดลำโพงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไปชมกันเลยครับ
Trust these hoes, found a way to stack money guaranteed to rise and live a good life. It's thug niggas don't die.
Fly.
2002, everything was totally new. We were globally huge, watching sales go through the roof. We wrote when we feuded, Runyon Avenue soldiers included, a multitude of homies who would bounce for no good excuse. We were so bulletproof, smoked, souped, and soaked in our youth. Thought we was running shit till we lost the sole of our shoe. The death of duty broke us in two. We were thrown for a loop, ain't none of us know what to do. And at the time, I was going through my own struggles too, so I wasn't in no condition to be coaching us through. Everyone tried to go solo, really nobody blew. I was hoping they do, so I ain't have to shoulder the crew. The plan was put everyone in position so that they knew how to stand on their own. And I don't wanna open up wounds, I just know the oomph was gone when we go in the booth, cause the truth is the moment the beef died, so
Nigga, I live a good life, fuck my foes. God bless the dumb niggas that trust them hoes. Found a way to stack money, guaranteed to rise and live a good life. Cause thug niggas don't die. See, I live a good life, fuck my foes. God bless the dumb niggas that trust these hoes. Found a way to stack money, guaranteed to rise and live a good life. Cause thug niggas don't die. Die.
เรามาถึงการติดตั้งชุดลำโพงคู่หลังแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยชุดลำโพงคู่หลังกับคู่หน้าเนี่ยมีการติดตั้งที่คล้ายกันมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือการติดตั้งด้วยการซับเสียง และการเลือกใช้ชุดลำโพงที่เป็นซีรีส์เดียวกันครับ แต่จุดหนึ่งครับที่มีความแตกต่างนั่นคือการติดตั้งตัวชุดลำโพง tweeter นั่นเองครับ Isuzu MU-X คันนี้ครับเขามีช่องลำโพง tweeter ครับแบบแยกมาให้ครับซึ่งจะอยู่ด้านบนตัวนี้นั่นเองครับ เราก็จับเอาครับชุดลำโพง tweeter ที่เป็นลำโพง 2 ทางแยกชิ้นครับติดตั้งเข้าไปครับซ่อนไว้ภายในเรียบร้อยครับทำให้ครับฝาด้านหน้านั้นยังดูเรียบร้อยและสวยงามเหมือนเดิมครับส่วนการติดตั้งลำโพงวูฟเฟอร์เองก็ติดตั้งมาตรฐานของทางทีมงาน Overhorn Sound บางกะปิของเรานั่นเองครับ และเดี๋ยวส่วนถัดไปครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูการติดตั้งในส่วนของเจ้าตัว DSP แล้วนะครับ ตัว processor ของเราครับหลังจากที่รับสัญญาณเสียงจากตัววิทยุมาแล้วครับก็จะทำการประมวลผลเรื่องของรายละเอียดเสียงต่างๆครับและมีการปรับจูนให้เหมาะสมครับก่อนที่สัญญาณต่างๆ เหล่านี้ครับจะถูกส่งออกต่อครับสู่เจ้าตัว Amplifier นั่นเองครับที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะครับ และหลังจากนั้นครับ Amplifier ตัวนี้ครับขนาด 100 วัตต์คูณ 4 Channel ครับก็ทำหน้าที่ครับในการขับตัวชุดลำโพงเซตใหม่ครับนั่นก็คือเจ้า Alpine Status ของเรานั่นเองครับและยังมีการแบ่งครับสัญญาณที่ออกจากตัว DSP นะครับไปหาเจ้าตัว Active Subwoofer หรือ Bass Box ของทาง Alpine ด้วยนะครับเพียงเท่านี้ครับระบบ System คันนี้ก็สมบูรณ์แล้วนะครับและเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับเราจะเข้ามาอยู่กันภายในรถครับพร้อมที่จะฟังระบบเสียงคันนี้แล้วนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับ มาจนถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับในการปรับจูนระบบเครื่องเสียงครับคันนี้ครับนอกจากการที่เราติดตั้งเจ้าตัว DSP เข้าไปแล้วนะครับทำหน้าที่ในเรื่องของการควบคุมระบบเสียงครับใช้งานและทำงานร่วมกันกับเจ้าตัว Head Unit ที่เป็นจอ Android แบบนี้นะครับรับสัญญาณทั้งหมดครับมาประมวลผลใน processor เรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญครับ processor คันนี้ครับเรามีการติดตั้งครับเจ้าตัว Display Remote ด้วยนะครับสำหรับการปรับจูน Memory เสียงครับได้ง่ายๆนะครับโดยทางทีมงานของเราครับได้มีการ set up ระบบเครื่องเสียงให้กับรถพี่เจ้าของรถคันนี้ครับถึง 6 แบบด้วยกันนะครับหลังจากที่เราติดตั้ง Display ตัวนี้ครับ Display ตัวนี้ครับทำหน้าที่ในเรื่องของการควบคุมเสียงทั้งหมดครับและการปรับ Volume Subwoofer และก็ควบคุม Channel หรือ Memory โปรแกรมเสียงได้ด้วยครับทำให้เราเลือกฟังครับไม่ว่าจะเป็นแนว R&B Jazz Rock ได้หลากหลายรูปแบบครับทำให้ครับในเรื่องของการฟังเพลงของเราครับฟังแล้วไม่เบื่อครับแต่ก่อนอื่นเลยครับผมจะพาคุณผู้ชมครับพาไปฟังระบบเครื่องเสียงคันนี้ครับว่าคุณภาพเสียงที่ได้หลังจากที่เรามีการปรับจูนและ set up เรียบร้อยแล้วนะครับจะน่าฟังแค่ไหนรายละเอียดเสียงจะเห็นชัดแค่ไหนไปฟังกันเลยครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงครับให้กับเจ้ารถ Isuzu MU-X คันนี้ครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าการที่เราเลือกใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับล้วนแล้วแต่มีเหตุมีผลนะครับไม่ว่าจะเป็นครับตัว DSP ที่ทำหน้าที่ในเรื่องของกรอง noise เสียงน้อยออกไปนะครับและทำให้ครับได้ยินรายละเอียดเสียงที่มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนของ Amplifiers เองครับก็ทำหน้าที่ครับรับสัญญาณต่อครับมาขยายเรื่องของรายละเอียดเสียงให้ดีมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะครับคันนี้เราเลือกใช้แอมป์ที่รองรับในเรื่องของระบบ Hi-Res Audio ด้วยนะครับ ใช้งานควบคู่กันครับกับตัวชุดลำโพง Alpine Status ที่เป็น Hi-Res Audio นะครับทำให้เราได้ยินในเรื่องของรายละเอียดเสียงของเครื่องดนตรีที่มีความโดดเด่นและชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับและสิ่งที่สำคัญเลยครับในเรื่องของมิติเสียงครับคันนี้ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างครับแล้วก็ได้ยินเสียงมวลเบสที่ค่อนข้างมีความกระชับหนักแน่นชัดเจนนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดครับที่มีความสนใจครับอยากจะอัปเกรด system แบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาเลยครับร้านของเราครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ บางกะปิครับอยู่ติดถนนใหญ่เสรีไทยซอย 33 นะครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามได้ครับที่เบอร์โทร 02 375 3549 ครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ